ติดตามรับฟังข่าวสารเมืองเบตง และความเคลื่อนไหวในประเด็นต่างๆ ในรายการ ห้องข่าว 93 ทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ เวลา 20:30 น.ถึง 21 น.และรีรันเวลา 9:10 น.ถึง 9:30 น.ทางสวทเบตง FM 93 MHz และวิทยุออนไลน์ radio.prd.go.th/betong โดยทีมข่าวสวทเบตง
ติดตามเรื่องของการเตรียมความพร้อมของสนามบินเบตงกันบ้างค่ะล่าสุดกระทรวงคมนาคมเตรียมพร้อมเปิดท่าอากาศยานเบตงโดยสายการบินนกแอร์จะเปิดบินเส้นทางกรุงเทพเบตงและหาดใหญ่เบตงค่ะนายสรพงษ์ไพฑูรย์พงศ์รองปลัดกระทรวงคมนาคมเปิดเผยถึงความคืบหน้าการเตรียมความพร้อมในการเปิดให้บริการท่าอากาศยานเบตงจังหวัดยะลาว่าเพื่อรองรับการพัฒนาเศรษฐกิจและเพื่อความมั่นคงของ3จังหวัดชายแดนภาคใต้และเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวของอำเภอเบตงโดยนายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมมีนโยบายเร่งรัดการเปิดให้บริการท่าอากาศยานเบตงโดยเร็วล่าสุดที่ประชุมติดตามการดำเนินการเตรียมความพร้อมในการเปิดให้บริการท่าอากาศยานเบตงโดยมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยกรมท่าอากาศยานสายการบินนกแอร์ร่วมกับผู้แทนหน่วยงานในพื้นที่อำเภอเบตงสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยรายงานว่าจะสามารถออกใบรับรองการดำเนินงานสนามบินสาธารณะให้ท่าอากาศยานเบตงได้ภายในเดือนมกราคมนี้โดยที่ผ่านมาได้อนุมัติเส้นทางการบินกรุงเทพเบตงและหาดใหญ่เบตงวันละ1เที่ยวให้แก่สายการบินนกแอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วขณะที่สายการบินนกแอร์ยืนยันว่าความพร้อมที่จะทำการบินไปยังท่าอากาศยานเบตงด้วยอากาศยานประเภท Q400 จำนวน 86 ที่นั่งโดยขอความอนุเคราะห์ทำประกันที่นั่ง75%ที่ประชุมจึงมอบหมายให้จังหวัดยะลาหารือร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหอการค้าจังหวัดสภาอุตสาหกรรมจังหวัดสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวอำเภอเบตงและสายการบินนกแอร์เพื่อให้สามารถเปิดให้บริการแก่ประชาชนได้ทันตามกำหนดและให้เกิดความชัดเจนเพื่อหาข้อสรุปโดยเร็วในการเปิดเที่ยวบินปฐมฤกษ์อย่างเป็นทางการภายหลังได้ข้อยุติสำหรับขีดความสามารถของท่าอากาศยานเบตงมีความยาวทางวิ่งขนาด 30 คูณ 1,800 เมตรรองรับอากาศยานขนาดไม่เกิน 80 ที่นั่งลานจอดเครื่องบินรองรับได้จำนวน 3 ลำอาคารที่พักผู้โดยสารสามารถรองรับปริมาณผู้โดยสาร 300 คนต่อชั่วโมงหรือประมาณ 800,000 คนต่อปีอยู่ระหว่างดำเนินการติดตั้งเครื่องตรวจอาวุธและวัตถุระเบิดแบบ EDS และเครื่องเอ็กซเรย์ 4 เครื่องและทางเข้าทางออก airside 4 จุดรวมถึงอุปกรณ์ความปลอดภัยสนามบินตามมาตรฐานสากลค่ะ
ติดตามรับฟังรายการห้องข่าว 93 ทางสวทเบตง FM 93 MHz และวิทยุออนไลน์ radio.prd.go.th/betong ได้ใหม่ในวันและเวลาเดียวกันนี้